ว่ากันว่า โคล พาลเมอร์นักเตะของเชลซี คือแข้งที่เยือกเย็นเสมอเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่กดดัน ตลอดอาชีพเขายิงจุดโทษพลาดเพียงแค่ครั้งเดียว และเมื่อถึงเกมหน้าสิ่วหน้าขวาน เกมที่กดดันสูงระดับรอบชิงชนะเลิศ เขาก็เป็นคนเปลี่ยนทิศทางของเกมได้จากสัมผัสบอลไม่กี่ครั้ง 6 เกมนัดชิงที่เขาเคยลงเล่นพาลเมอร์ มีส่วนต่อการได้ประตูของทีมถึง 8 ลูก ทุกลีลาที่เหนือชั้นแต่เรียบง่ายนั้นมีที่มา เราจะพาคุณเข้าไปในความคิดของเขา และดูว่าเขาคิดอะไรอยู่ Big Game Player สำหรับโคล พาลเมอร์ในวัย 23 ปีอาจจะไม่ใช่นักเตะที่พรสวรรค์โดดเด่นที่สุด หรือเป็นนักเตะระดับโลกในเวลานี้ แต่การเป็น Big Game Player ของเขามีเหตุผลที่ซ่อนอยู่ถ้าคุณได้ดูวิธีการเล่นของเขาในแต่ละเกม คุณจะได้เห็นเขาแสดงบางสิ่งออกมาในแต่ละจังหวะที่เขาได้ฟุตบอลอยู่กับตัว เรื่องนี้ยืนยันได้จากคนที่ซ้อมกับเขาแทบทุกวันอย่าง มาร์ค กูกูเรยา แบ็กซ้ายเพื่อนร่วมทีมที่ถือเป็นคู่ซ้อมคู่ดวลของพาลเมอร์ จากการประกบกันแบบ ปีกขวากับแบ็กซ้าย โคล พาลเมอร์เป็นนักเตะที่ฉลาดมาก สมองด้านฟุตบอลของเขาทำงานเร็วมากเขามักจะก้าวล้ำนำหน้าคนอื่นอยู่เสมอ การตัดสินใจของเขายอดเยี่ยมจนแทบไม่มีข้อผิดพลาด และความฉลาดแบบนี้เป็นสิ่งที่ยากที่สุดที่คุณจะป้องกัน คุณไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าเขาจะทำอะไรต่อไปผมเหนื่อยจะจัดเลยว่าต้องลงซ้อมกับเขา กูกูเรยา ว่าแบบนั้น การเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าแบบที่กูกูเรยาบอกทำให้พาลเมอร์ เป็นนักเตะที่เล่นเกมใหญ่ ๆ ได้ดี ตลอดอาชีพเขาลงเล่นเกมนัดชิงชนะเลิศมาแล้ว 6 ครั้งทั้งกับแมนซิตี้ 3 ครั้ง ทีมชาติอังกฤษ 1 ครั้ง และเชลซี 2 ครั้ง ซึ่งจาก 6 เกมในรอบชิง พาลเมอร์สามารถทำได้ถึง 4 ประตูและ4 แอสซิสต์โดยที่ในตอนจบ 90 นาที ทีมของเขาเป็นฝ่ายชนะถึง 5 ครั้ง แพ้แค่ในเกมนัดชิงยูโร 2024 ต่อทีมชาติสเปนเท่านั้น นี่ไม่ใช่สิ่งที่ทำกันง่ายๆ แต่ท่าทางของเขาในแต่ละเกมมันช่างแสดงออกเหมือนกับมันง่ายได้ ซึ่งนั่นคือความแตกต่าง คิดอย่างละเอียด โคล พาลเมอร์ ไม่ใช่คนที่เร็วที่สุด แต่เขาเป็นคนที่ยากที่คุณจะฉกฟุตบอลออกจากเท้า และการมีทักษะในการครอบครองบอลที่ดีนี้เองที่ทำให้เขามีเวลาเพิ่มอีกนิดในการตัดสินใจแต่ละครั้ง เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับทีมในสถานการณ์นั้นๆ การเล่นในสไตล์นี้มีแนวคิดทางจิตวิทยาด้านกีฬาสนับสนุน ได้แก่ทฤษฎีที่ชื่อว่า Dual Process Theory ที่ทำให้นักเตะคนหนึ่งสามารถคิดล่วงหน้าคนอื่นได้หนึ่งก้าว โดยทฤษฎีนี้แบ่งเป็นสองแบบได้แก่ 1. กระบวนการคิดในเชิงสัญชาตญาณ ในส่วนนี้คุณจะคิดภาพออกง่ายๆ ถ้านึกภาพการเล่นของ ลามีน ยามาลปีกดาวรุ่งที่กำลังอยู่บนเส้นทางตัวท็อปของโลกลูกหนังในเวลานี้ ยามาลเป็นนักเตะที่มีสัญชาตญาณในการเล่นสูงมาก ตัดสินใจได้รวดเร็ว เพราะเขาเป็นพวก คิดไวเกินกว่าที่สมองจะวิเคราะห์ทุกอย่าง ซึ่งสาเหตุที่ยามาน คิดเร็วเกินวิเคราะห์ แต่กลับผิดพลาดนิดหน่อย เกิดขึ้นจากหลายเหตุผลประกอบกัน ทั้งพรสวรรค์โครงสร้างสรีระร่างกาย ตัวของยามาน เล่นฟุตบอลแต่ละจังหวะนั้นไม่ใช่การด้นสด แต่เป็นเพราะเขามีความสามารถในการประเมินความเสี่ยงที่เร็วมาก จังหวะไหนควรจ่าย จังหวะไหนควรเลี้ยงผ่าน เกิดจากทักษะ การจำทางเลือกไว้ล่วงหน้าตั้งแต่ก่อนบอลจะถึงเท้า ดังนั้นเมื่อบอลมาอยู่ที่เขาปุ๊บ เจ้าตัวก็พร้อมจะติดเครื่องได้แบบทันทีแบบที่เราได้เห็นกัน ขณะที่แบบที่สองเป็นพวกสายวิเคราะห์ที่ชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า Game Intelligence ซึ่งพาลเมอร์เป็นนักเตะประเภทนั้น ลักษณะการเล่นฟุตบอลของเขาแตกต่างกับยามานอย่างชัดเจน แม้จะเล่นในตำแหน่งคล้ายๆกัน สาเหตุก็เพราะเขามีลักษณะการตัดสินใจที่เชื่อเรื่องข้อมูลมากกว่าเชื่อสัญชาตญาณ อย่างที่กล่าวไปในข้างต้นทักษะการครอบครองบอลและร่างกายที่สูงยาวทำให้เขามีเวลาคิดแต่ละช็อตเพิ่มขึ้นเล็กน้อย พาลเมอร์อาจจะตัดสินใจช้ากว่านักเตะอย่าง ยามานตัวของเขาจะรอข้อมูลที่ชัดเจนที่สุด โดยอาจจะมองผ่านการเคลื่อนที่ของเพื่อนร่วมทีมและคู่แข่ง นอกจากนี้เขายังเป็นนักเตะที่ใช้มุมมองรอบตัวในการสแกนอย่างต่อเนื่อง พาลเมอร์มักจะหันซ้ายหันขวาอยู่ตลอดตอนที่ไม่มีบอล โดยเฉพาะตอนที่อยู่ในพื้นที่อันตราย ซึ่งสำหรับพาลเมอร์คือพื้นที่ half space ที่เขาจะมีพื้นที่เยอะเป็นพิเศษ พาลเมอร์อาจจะไม่ร้อนแรงมุทะลุเท่าแต่ก็มีความต่างตรงความเยือกเย็นมากในจังหวะสุดท้าย คล้ายกับการประมวลผลทางความคิดที่ไม่ตื่นเต้น ต่อแรงกดดัน แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องของสมอง หรือเรื่องเชิงจิตวิทยาทฤษฎีด้านฟุตบอลอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของทักษะฟุตบอลที่ทำให้พาลเมอร์เป็นแบบที่เป็นได้ เขามีทักษะฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมจากการสัมผัสบอลจังหวะแรก ซึ่งเมื่อสัมผัสแรกของเขาสอดคล้องกับสิ่งที่กำลังจะทำ เช่นสัมผัสแรกเพื่อเปิดทางจ่ายบอลถัดไป หรือการสัมผัสหาจังหวะยิงประตูแบบที่เขาทำในเกมนัดชิงชนะเลิศสโมสรโลกกับ PSG มันจึงดูเยือกเย็น และนุ่มนวล ซึ่งหลายคนที่เคยทำงานกับเขา ชื่นชมเขาเรื่องนี้เป็นพิเศษไม่ว่าจะโค้ชของเชลซี อย่างแกรมพอตเตอร์ มาริซิโอ โปเชติโน และเอนโซ มาเรสกา หรือแม้กระทั่งเพื่อนนักเตะก็พูดตรงกันว่า ความใจเย็นแบบพาลเมอร์เป็นสิ่งที่ทุกคนในทีมสามารถสัมผัสได้ผ่านตัวของเขา ต่อให้เจ้าตัวไม่ได้แสดงออกทางสีหน้าก็ตาม โคนเป็นนักเตะที่ใจเย็นเสมอ ผมไม่คิดว่าคุณจะสังเกตเรื่องนี้ผ่านสีหน้าของเขาได้เลย โรเมโอ ลาเวีย ช่วยยืนยันเรื่องนี้อีกเสียง ทำไมต้องไปกดดัน การจะนิ่งในสถานการณ์จริงแบบพาลเมอร์ได้คุณอาจจะคิดว่ามันต้องผ่านความกดดันมาตลอดชีวิต พยายามเอาชนะขีดจำกัดของตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่เปล่าเลย โคล พาลเมอร์เป็นคนสบายๆ ไม่เคยเอาเรื่องการพาตัวเองไปอยู่บนจุดสูงสุดมาคิดให้ปวดหัวตลอดเวลา ตลอดช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาในแทบทุกสุดสัปดาห์ที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกลงเล่น พาลเมอร์มักจะได้รับคำชมจากการยิงประตู แอสซิสต์หรือทักษะที่เขาแสดงออกมาในแต่ละเกมสัปดาห์ สิ่งเหล่านี้กลายเป็นความคาดหวังที่แฟนๆ และวงการฟุตบอลอังกฤษมีต่อเขา ทว่าพาลเมอร์กลับบอกว่าเขาพยายามไม่คิดเรื่องแบบนั้นมากจนเกินไปนัก ผมพยายามสนุกกับเกมฟุตบอลของตัวเองเสมอ ผมพยายามไม่กดดันตัวเองนั่นคือความลับของผมพาลเมอร์กล่าวกับ BBC หลายคนมองผมจากภายนอกและบอกว่าผมจะทำผลงานไต่ระดับสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่พูดตรงๆ ตัวของผมเพิ่งได้เล่นฟุตบอลในระดับสูงแค่ไม่กี่ปี และผมก็ยังเด็กมากๆ ดังนั้นผมจึงบอกตัวเองเสมอว่าเราจะพยายามเล่นในเกมของตัวเองเราเอง ต้องปิดกั้นเสียงรบกวนจากภายนอกทั้งหมด และเราจะไม่ตั้งหน้าตั้งตาพิสูจน์ว่าสิ่งที่คนอื่นคิดกับเราเป็นสิ่งที่ผิด โดยเนื้อแท้แล้ว พาลเมอร์พูดถึงนิสัยตัวเองในการสัมภาษณ์กับสื่ออย่าง The Telegraph ว่าเขาเป็นคนที่ร่าเริงแต่ก็ไม่พูดมากจนเกินไป เขาบอกว่าเขาไม่ใช่พวกหน้าตายแบบที่หลายคนเข้าใจ แต่สาเหตุที่เขาเป็นแบบนั้นก็เพราะเขาพยายามคิดก่อนพูดเสมอ ผมต้องเงียบบ้างในบางครั้งโดยเฉพาะที่ผมไม่แน่ใจว่าสมควรจะพูดอะไรออกมาดี ภายใต้ความเป็นคนสบายๆไม่กดดันตัวเองมากนัก แต่เขาก็มีความแน่วแน่ในตัวเอง มีการเปิดเผยบันทึกของเขาเมื่อปี 2013 ในหัวข้อ สักวันฉันอยากจะเป็นอะไร ซึ่งพาลเมอร์บอกว่าเขาอยากจะเป็นนักฟุตบอล และบอกว่านั่นคือความฝันเดียวของเขาแบบไม่มีแผนสำรอง เพียงแต่ทุกอย่างดำเนินไปควบคู่กันเสมอ นั่นคือการใช้ชีวิตให้มีความหมายตามที่ตัวเองตีความ และใช้ชีวิตที่ตนเองสามารถมีความสุขได้ในทุกๆวัน นั่นคือเคล็ดลับที่ทำให้เขาเป็นนักเตะในแบบที่สร้างความ entertain ให้กับเราเหล่าแฟนบอลได้ในทุกวันนี้ และมันช่างบังเอิญจริงๆ ที่มาร์กูกูเรยาก็พูดถึงนิสัยของพาลเมอร์และยามาน ว่าเป็นคนที่คล้ายๆกัน ว่าคนทำให้ผมนึกถึงลามีนยามาน เป็นนักเตะที่มีความเป็นเอกลักษณ์สูง แต่ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจสิ่งรอบตัวมากนัก พวกเขาต่างมี character ของคนที่ไม่ได้ซีเรียสกับชีวิต และตัวตนของตัวเองมากจนเกินไป หากคุณเจอพาลเมอร์ตามท้องถนน ผมกล้าการันตีเลยว่าคุณไม่มีทางรู้ว่าไอ้หมอนี่เป็นนักฟุตบอล แต่พอเขาลงสนามและได้บอลเท่านั้นแหละ ทุกคนจะเปลี่ยนความคิดนั้นทัน จะเห็นได้ว่าความฉลาดในการเล่นบอลของพาลเมอร์การเปิดบอลแบบที่ใครคิดไม่ถึงในช่วงพริบตา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสมองด้านฟุตบอลเพียงอย่างเดียวเท่านั้น มันคือแง่ของความรู้สึกที่เขาสนุกไปกับการเล่นฟุตบอล ที่เป็นความสุขในชีวิตของเขาด้วย และเมื่อใดก็ตามที่คุณทำอะไรด้วยความสุข คุณจะไม่รู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นเรื่องยากลำบาก และมันทำให้ทุกลีลาของพาลเมอร์นุ่มนวลและดึงดูดคนดูอย่างเราเราได้มากถึงเพียงนี้